ครับวันนี้ขุดหลุมสเตย์ เพื่อนๆขุดหลุมอีกแล้วเพื่อนๆ วันนี้ล้างน้ำแล้วผมท่อน้ำ ท่อน้ำ ท่อน้ำทิ้งครับผม อืม ท่อน้ำ ระบายครับเพื่อนๆ อืมโอ้ นี่เราก็จะ ขุดดิน เทปูนเทคานนะผม เทปูนเทคานยึด ยึดเสาไว้ไม่ให้เสาล้มนะครับผม เพราะว่า ยึด กำแพงไม่ให้ล้มครับผม เขาเรียกว่าเสาเสาอัน เสาอันสเตย์นะครับเนาะ อ่าเรียกว่าเสาสเตย์ครับผม อืม เสาสเตย์ เสาครับเป็นเสาเสาสเตย์ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับเพื่อนๆ ก็คือเท เทเทสเตย์นะครับผม ยึดเสานะครับผม นี่ก็ เท เทเสาไว้ เรา ทีนี้เราเทเสาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม เราก็จะแกะแบบออกแล้วผมแล้วก็จะโน้มเหล็กลงมา ผูกคานนะครับผม ยึดไว้ ยึดไว้ไม่ให้เสาล้มนะครับผม เสาตรงนี้นะครับผม เสาตัวนี้นะครับผม มีหลายเสาเพื่อนๆอืมก็มีหลายเสา เมื่อวานฝนตกมามีน้ำครับผม มีน้ำฝนตกมาเมื่อวานมีน้ำ มีน้ำ ฝนตกเมื่อวานนี้มีน้ำขังเลย มีทุกหลุมครับผม มีทุกหลุมเลย หน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ